3 วิธีทำเงินจากเหรียญครับแบบง่ายๆสบายๆลองดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอ Happy New Year นะครับในปี 2022 ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับที่ติดตามช่อง Ball Happiness Investor นะครับซึ่งวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะแชร์และแบ่งปันครับต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยราคาของเหรียญ Bitcoin เนี่ยดูเหมือนว่ายังทรงๆไม่ไปไหนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะครับว่าตัวของผมเนี่ยมองเป้าของราคาของ Bitcoin ไปอยู่ที่ตรงไหนไปดูที่คลิปก่อนหน้าในปี 2021 กันได้เลยนะครับดังนั้นครับระหว่างที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันยังไม่วิ่งไปไหนครับตอนนี้เนี่ยผมเลยอยากจะบอกครับว่าวันนี้ผมตั้งใจจะแชร์และแบ่งปันครับกับ3วิธีครับในการทำเงินง่ายๆแบบสบายๆกับเหรียญครับนะครับโดยก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปแชร์และแบ่งปันครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมหรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้เพื่อเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งต้องบอกว่าเทคนิคต่อจากนี้ที่ผมจะแชร์และแบ่งปันนะเป็นเทคนิคที่ผมนะครับเรียนรู้จากการลงทุนในตลาดหุ้นครับแล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ในตลาด cryptocurrency ด้วยถ้าใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นและเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในตลาด cryptocurrency ได้ด้วยนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดโดยพิมพ์คำว่า EPF ได้เลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันนะว่า3วิธีที่ง่ายๆแบบสบายๆที่ผมพูดถึงเนี่ยในการทำกำไรจากเหรียญครับมันจะทำได้ยังไงนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitkub Coin นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากจะลงทุนในเหรียญ Bitkub Coin นี้นะครับคุณจำเป็นที่จะต้องเปิดบัญชีนะครับใน Exchange ของ Bitkub นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่อยากจะบอกว่าผมมองเห็นโอกาสในบางสิ่งบางอย่างเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่รู้ว่าจะลงทุนไปกับเหรียญอะไรดีซึ่งตอนนี้นะครับผมเปิดกราฟของเหรียญครับนี้ขึ้นมานะครับโดยใช้ time frame day นะครับอันดับแรกวิธีการที่ง่ายมากๆคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหนี่กราฟมันพุ่งแบบทะยานสูงมากๆเลยนะวิธีที่1ที่ผมจะพูดถึงครับคือให้คุณครับใช้ indicator ที่ชื่อว่าเส้น EMA 20 นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้ครับผมเปิด indicator ของเส้น EMA 20 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการง่ายมากๆเลยสำหรับการใช้เส้น EMA 20 นะครับแค่คุณครับตัดสินใจแค่นี้เลยครับพอแท่งเทียนสีเขียวนะครับมันตัดขึ้นนะครับย้ำว่ามันตัดขึ้นนะโดยเอาที่ราคาปิดเป็นหลักก็แล้วกันเนาะถ้ามันตัดขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บให้คุณครับทำการซื้อที่แท่งถัดไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอแท่งเทียนสีเขียวตัดขึ้นปุ๊บให้คุณทำการซื้อที่แท่งถัดไป ในขณะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่แท่งเทียนสีแดงตัดทะลุลงครับให้คุณทำการขายที่แท่งถัดไปนี่คือหลักการของเส้น EMA ที่แบบสามารถใช้กับเหรียญ KUB อย่างเรียบง่ายมากๆซึ่งถ้าเราดูครับนี่คือเส้น EMA 20 นะครับเรามาดูนะครับตำแหน่งไหนที่มันมีการตัดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่ได้ตัดขึ้นแบบ 100% เนาะคุณยังมองเห็นเส้นสีเหลืองอยู่แต่ตรงนี้ครับตัดขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับสมมุติคุณทำการเข้าซื้อแท่งถัดมานะก็คือ1สิงหาคมปี21คุณจะได้ราคาของเหรียญ KUB นี้นะครับสมมุติผมตีราคาเปิดก็แล้วกันนะสัก20 บาทไทยถามว่าไปขายเมื่อไหร่ก็ไปขายตอนที่แท่งเทียนสีแดงตัดทะลุเส้น EMA 20 เรามาดูครับตรงนี้ยังไม่ตัดนะครับนี่แท่งนี้ครับแท่งสีแดงตัดทะลุเส้น EMA 20 ตรงนี้นะครับคุณทำการขายที่แท่งถัดไปก็คือแท่งนี้แท่งนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 25 บาทนะครับถ้าคุณขายที่ราคา O นะให้ดูที่ราคา O ที่ 25.3 บาทคุณจะได้กำไรไม้นี้ประมาณ 24% นะครับโดยใช้ระยะเวลาเนี่ยจากเดือนกันยามาถึงตรงนี้เดือนเซฟก็คือประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนคุณได้ 24% ผมถือว่าก็ไม่ได้แย่นะถ้าเกิดคุณรอจังหวะใหม่ก็รอตอนที่มันตัดขึ้นครับถามว่าตัดขึ้นตรงไหนนี่ครับแท่งนี้ครับวันที่9 October มีการตัดขึ้นนะครับคุณทำการซื้อที่แท่งถัดไปนะครับคือวันที่10 October ราคาจะอยู่ที่ 25.36 คุณรอตัดเมื่อไหร่ก็รอตอนที่มันแท่งสีแดงตัดทะลุลงมาซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้แท่งสีแดงยังไม่ทะลุลงมาเลยนะครับซึ่งพอแท่งสีแดงยังไม่ทะลุลงมาถ้าคุณถือไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะคุณถือมาจนถึงตอนนี้ก็คือก็ประมาณ2เดือน2เดือนกว่าๆเนี่ยปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ438นะครับเท่ากับคุณจะได้กำไรไม้นี้แล้วนะครับ 1,600% กันเลยทีเดียวขอย้ำนะครับว่านี่คือหนึ่งในเทคนิคที่ผมแค่มองเห็นว่าคุณสามารถใช้ลงทุนกับเหรียญ KUB ได้แต่ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้จะสามารถทำให้คุณกำไรได้ตลอด 100% แต่จากสถิติเราเห็นชัดเจนนะว่ามันสามารถทำกำไรเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ยังไงต่อไปนะครับนี่คือวิธีแรกนะครับวิธีที่2เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าวิธีที่2ทำยังไงกันให้คุณครับเปิด indicator ที่ชื่อว่า CDC Action Zone ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ผมเปิด indicator คือ CDC Action Zone ถ้าคุณยังจำได้เนาะ CDC Action Zone เนี่ยชัดเจนอย่างหนึ่งคือโซนสีเขียวเนี่ยให้คุณทำการซื้อที่จุดเริ่มต้นโอเคปะพอเป็นโซนสีแดงเนี่ยให้ทำการขายก็ในที่นี้นะครับผมมองหาโซนสีเขียวก่อนเลยนะครับจะเห็นว่าโซนสีเขียวตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนเดียวตำแหน่งเดียวกับเส้น EMA 20 เลยเนาะคุณทำการซื้อที่ 20.34 บางคนอาจจะบอกว่าโค้ชบอลตรงนี้มองไม่ชัดเลยมันเขียวหรือเปล่าถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็ไปซื้อแท่งถัดไปนี้ก็ได้นะสมมุติผมตีว่าคุณซื้อแท่งถัดไปตรงนี้เลยแล้วกันนะ 20.69 สมมุตินะครับคุณจะขายเมื่อไหร่ก็ขายตอนที่มันเป็นจุดสีแดงนี่ครับก็ทำการขายแท่งถัดไปคุณจะได้ขายแถวๆ 5.27 นะครับ ไม้นี้คุณก็จะได้กำไรประมาณ 22% นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างจากเส้น EMA 20 เมื่อสักครู่สักเท่าไหร่ แต่คราวนี้มาดูต่ออันนี้ครับจุดสีเขียวเกิดขึ้นแล้วก็เป็นโซนสีเขียวพอดีเลยนะครับ คุณทำการซื้อแท่งถัดไปที่ 26.65 นะครับ คือการใช้ CDC Action Zone เนี่ยดูเหมือนว่าคุณอาจจะซื้อได้ช้ากว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือมันค่อนข้าง confirm สัญญาณได้ชัวร์กว่า ขายเมื่อไหร่ก็มารอดูจุดสีแดง ซึ่งจะเห็นว่ายังไม่มีจุดสีแดงของ CDC Action Zone เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบอกว่าตอนนี้คือ 440 นะครับ ไม้นี้คุณจะได้กำไรอยู่ประมาณ 1,551% กันเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าไม่น้อยนะ ตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีที่2นะครับ ซึ่งคุณสามารถใช้ทำกำไรจากเหรียญ KUB Coin ตรงนี้ได้ด้วย เช่นเดียวกัน คราวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีที่ 3 กันนะครับ วิธีที่ 3 เนี่ยผมจะใช้ indicator ที่ชื่อว่า RSI เข้ามาประกอบนะครับ ตอนนี้ครับผมเปิด indicator RSI ข้างล่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปิดทั้ง CDC Action Zone แล้วก็ RSI ประกอบเนาะแต่เราจะพิจารณาจาก RSI คำถามคือถ้าจาก RSI เนี่ยผมจะเข้าซื้อตอนไหน ผมก็ดูครับตอนตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า RSI เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่า oversold ถูกต้องไหมค่ามันจะอยู่ประมาณ 25 แต่ถามว่าผมจะตัดเข้าซื้อเลยไหมก็คงอย่างเหตุผลคือ เพราะแท่งถัดมาตรงนี้ครับมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้โชว์การกลับตัวอย่างชัดเจนเนาะแล้วถามว่าผมจะไปเก็บเมื่อไหร่อ่ะผมดู RSI ที่มันเป็นแหลมๆแท่งถัดมาตรงนี้เนาะแท่งถัดมาตรงนี้ครับผมก็จะเห็นชัดเจนครับว่าตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะพอมาดู RSI ที่บริเวณตรงนี้บ้างครับเอ๊ะตรงนี้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นครับณบริเวณตรงนี้ครับผมจะเห็นชัดเจนครับบางคนบอกเฮ้ยดูไม่ออกว่ะโค้ชบอลอ่ะงั้นผมขอปิด CDC Action Zone นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับคุณจะเห็นว่าแท่งนี้คือแท่งสีแดงเห็นไหมในขณะที่ตรงนี้เป็นสีเขียวที่กลืนกินทั้งใบของแท่งก่อนหน้านี้พูดง่ายๆมันเกิด pattern ที่เรียกว่า bullish engulfing ณบริเวณ RSI oversold ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของสัญญาณที่คุณสามารถซื้อได้นะครับผมก็จะทำการซื้อที่แท่งถัดไปผมซื้อตรงนี้เลยครับวันที่ 22 ตุลานะครับก็คือได้ราคาที่ 13.19 นะสมมุตินะครับถามว่าแล้วขายเมื่อไหร่ง่ายมากเลยครับวิธีที่ 1 ของการใช้ RSI นะครับคุณจะไปขายตอนที่ RSI ตัดลงต่ำกว่าเส้นตรงนี้ก็ได้เนาะในที่นี้ผมตั้งที่ประมาณ 65 แต่ในที่นี้ของจริงเนี่ยคุณไซส์70 ก็ได้นะตัดลงปุ๊บเนี่ยก็สามารถขายได้เลยนะครับสมมุติถ้าเกิดคุณขายตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้ขายแถวๆ 23.68 ก็ถือว่าพอไปได้นะยังมีกำไรเกิดขึ้นเนาะคุณจะได้กำไรไม้นี้ถึง 79% กันเลยทีเดียวจะเห็นว่า RSI เนี่ยโอ้โหเล่นให้คุณแบบได้กำไรหนักอยู่พอสมควรนะครับแต่ผมอยากบอกว่าถ้าเกิดผมใช้ RSI เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ขายตรงนี้เพราะอย่าลืมครับ RSI เนี่ยมันคือการ confirm ว่าช่วงไหนที่มันเป็น oversold ช่วงไหนที่เป็น overbought oversold คือมีการขายมากจนเกินไป overbought คือมีการซื้อมากจนเกินไปซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะตัดขายจากจังหวะที่มัน overbought 70 แล้วก็ตัดแบบเมื่อสักครู่คุณก็ได้กำไร
1 2379% ก็ได้เนาะแต่ถามว่าถ้าเกิดผมไปดูต่อว่าแล้วตอนไหนล่ะที่ RSI เนี่ยมันจะเกิดการ oversold จะเห็นว่าผมจะยังไม่ได้ซื้อกลับเลยเนาะถ้าเกิดเราดูแค่สัญญาณของ RSI ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้ RSI แบบเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่คุณอาจจะขายหมู การขายหมูในที่นี้คือคุณขายแบบราคาถูกมากอะนึกออกปะกำไรมันอาจจะเยอะนะ 79% แต่คุณยังขายหมูเกิดขึ้น ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งจากหลักการของ RSI ตรงนี้ครับ นั่นคือมองหา divergence เกิดขึ้นนะครับ bearish divergence เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยผมจะทำการขายออกโดยทันทีนะครับ ในที่นี้ผมมาดูครับ ให้ดูที่ RSI ตอนที่มัน peak เนาะ ตอนไหนที่ RSI ตอน peak เนี่ยแนวโน้มของยอดมันต่ำลงอ่ะผมดูจากยอดตรงนี้เนาะ ยอดตรงนี้ลงมาตรงนี้ ตรงนี้ต่ำลงจริงนะครับ พอตรงนี้ต่ำลงปุ๊บเนี่ยผมจะไปดูที่ราคา high ของแท่งเทียนข้างบนนะครับ divergence ที่เกิดขึ้นคือ RSI จะต้องต่ำลง ในขณะที่ราคา high ของแท่งเทียนจะต้องสูงขึ้น ถ้าราคา high ของแท่งเทียนสูงขึ้นแต่ RSI มีแนวโน้มต่ำลง นั่นจะเกิด pattern ที่เรียกว่า bearish divergence ในที่นี้ครับราคา high ของแท่งนี้นะครับมันจะอยู่ที่ 29.5 เนาะให้ดูที่ตัว H นะครับ ในขณะที่แท่งนี้ครับแท่งนี้เนี่ยราคา high อยู่ที่ 28 จะเห็นว่า RSI ต่ำลง แต่ค่า high ก็ต่ำลงด้วย แสดงว่าตรงนี้มันไม่ได้เกิดเป็น bearish divergence เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นผมก็มองสัญญาณถัดมาเลยนะครับลากเส้นปะตรงนี้ว่าเอ้ยตรงไหนที่มันจะเกิดแนวโน้มของ RSI ต่ำลง จะเห็นว่าแท่งนี้ RSI สูงขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็ RSI สูงขึ้นเนาะ ในขณะที่ตรงนี้ RSI ต่ำลงไหม ก็ต้องบอกนะครับว่า RSI ต่ำลงจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผมมาดูค่า high ครับ 34.97 ตรงนี้ 34 จะเห็นว่ามันไปในทางเดียวกันเนาะ แสดงว่ามันไม่ใช่ bearish divergence นะครับ ตรงนี้ครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเห็นว่า RSI สูงขึ้นเนาะ ในขณะที่ยอดตรงนี้ครับ RSI พุ่งสูงขึ้นถ้าเทียบกับตรงนี้ด้วย ก็ยังไม่มีการขายเกิดขึ้นนะ ในขณะที่ตรงนี้มาที่ยอดนี้ครับ RSI มีการต่ำลงเนาะ เรามาดูราคา high กันครับ ราคา high ตรงนี้อยู่ที่ 499.99 นะครับ ในขณะที่ราคา high ตรงนี้อยู่ที่ 580 คุณจะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าผมตี pattern ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ คุณจะเห็นชัดเจนว่าบริเวณตรงนี้ครับ RSI ต่ำลง โอเคป่ะ ในขณะที่บริเวณเดียวกันนี้ครับ ราคา high มันยกตัวสูงขึ้นนั่นเอง pattern ที่เราตีตรงนี้ให้คุณเห็นมันคือ bearish divergence โอเคไหมซึ่งพอ bearish divergence เมื่อไหร่ก็ตามนะผมเจอแท่งเทียนที่มันกลับตัวและกลืนกินทั้งใบเกิดขึ้นด้วยนะ ผมจะเน้นนะครับกลับตัวและกลืนกินทั้งใบเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าผมจะทำการเทขายออก แต่การขายก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะขายแบบไหนยังไง ผมเคยสอนในคลิปก่อนหน้าแล้ว เช่นเดียวกันนะ ก็สามารถไปติดตามกันดูได้ด้วย เช่นเดียวกันนะว่าคุณจะขายแบบไหนอะไรยังไง ในที่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจขายหมดตรงนี้นะพูดง่ายๆมันเกิด pattern ที่เรียกว่า bearish engulfing ด้วย ผมก็ทำการขายที่แท่งถัดไปเลย แท่งถัดไปคือแท่งนี้ครับที่ 483.01 นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติผมเทขายหมดเนาะต้นทุนของผมเมื่อกี้ 13.19 ผมตั้งแต่ถือ KUB Coin มาผมจะได้กำไร 3,561
361% กันเลยทีเดียว ก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเลือกใช้วิธีแบบไหนยังไงนะครับ สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ด้วย และนี่ครับคือ 3 วิธีที่เรียบง่ายมากๆครับที่สามารถทำให้คุณครับทำเงินและทำกำไรจากเหรียญ KUB Coin เกิดขึ้นได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณดูวิธีสุดท้าย สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดว่าผมใส่เงินเข้าไป 100,000 บาท สมมุติเนาะคุณบอกว่าได้กำไร 3,561% นะครับเงิน 100,000 บาทของคุณเนี่ยจะถูกเปลี่ยนกลายเป็น 3,600,000 บาทกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่ามีหลายคนมากๆนะครับที่เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเงินหลักแสนให้กลายเป็นเงินเฉียด10 ล้านจากเหรียญเหรียญนี้กันเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสด้วย เช่นเดียวกันสำหรับใครนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงนะครับ ผ่านการกดไลค์คลิปคลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องช่องนี้ หรือพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจดีๆเข้ามาที่ด้านใต้ให้กับผมได้ด้วย เช่นเดียวกัน และแน่นอนครับช่วงนี้ครับเข้าสู่ช่วงปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่คุณอยากจะสำเร็จในเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนหรือสุขภาพใด ๆ ก็ตามที แต่คุณยังไม่ได้ดูคลิปของผม ผมแนะนำเลยนะครับให้คุณไปดูคลิปเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายที่ผมแปะเอาไว้ด้านบนได้เลยนะครับและรับรองครับว่าถ้าคุณเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณนะครับชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมในปี 2022 นี้อย่างแน่นอน และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรัก สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับ และจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับ ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่อง Ball Happiness Investor และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับ Happy New Year อีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับ